นั้นก็ ก็มีการเตรียมเรื่องของเครื่องจักร
มืดในคืนฝนโปรยปลายไม่หยุด
นะครับแล้วก็สวัสดีนักเรียนนักศึกษา
ไฟดับทั้งเมือง
ทุกคนนะครับที่
ไม่เห็นทางชัดเจนเธอเดินเข้ามาพร้อมกระเป๋าเครื่องมือหรูหราแสงไฟกลับมาโลกดูสดใส
จน วันนี้ได้ดำเนินการนะครับ มีการประสานงานจากท่านอาจารย์
เธอมีพรสวรรค์กับการซ่อมไฟฟ้าสู่ขัดข้องไม่ใช่ปัญหา
แต่ว่า เขาเลยเอาหน้ากากอนามัยที่อยู่ในโรงงานหรือในอุตสาหกรรมเนี่ย
เธอแค่ยิ้มนิ้วมือแค่สัมผัสปาฏิหาริย์ทันทีทำใจโลกสะอาด
มาใช้ป้องกันเชื้อโรคจะต้องเข้าจด ทะเบียนสินค้า แต่
เด็กช่างไฟ
ถ้าเราจะ run job เราก็
ทำให้โลกฉันสว่า
ให้หมุนมาที่โหมด
งพลังของเธอช่วยทำให้ใจเบิกบา
มันจะมี manual กับ automatic นะครับ
น ไฟหมอกนั้นมีเวทมนต์และแสง เด็กช่างไฟเธอคือแสงประกาย
มันก็จะรู้ทันทีว่า
เด็กทุกคนหลับเธอยังสู้ต่อ
หมุนเชือกตึงเชือกตึงก็คือฝั่งนี้
ส่องแสงแสงไฟไม่ใครต้องมองหา
เออ
เสียงคลื่นมือตอกย้ำในความฝัน
นี่ครับ ที่ผมดึงตัวนี้ออกเพื่อไม่ ให้ตัวนี้หมุนนะครับแต่ให้มันเหลือเชือกนึงพอ
เด็กช่างไฟผู้เปล่งประกายราตรีนี้
ถ้ามันเหยียบมันก็จะข้างนี้ ลายตัวนี้อยู่ฝั่งนี้ ตัวนี้มีดจะมาตัดแบ่งตรงนี้นะครับ มีดอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เวลาเข้าลวดลวดไม่ตรงนะครับลวดไม่ตรง เราสามารถถ้าสองตัวก็ถอยถอยตัวนี้ถอยหลังนะครับตัวนี้
เด็กช่างไฟผู้เปล่งประกายราตรีนี้
ตัวนี้ก็จะไม่อยู่ตรงนี้นะ
จะมีพรสวรรค์กับการซ่อมไฟ กับการสวรรค์ไม่ใช่ปัญหา เธอไม่ขัดข้องไม่ใช่ต้องดับลง เด็กช่างไฟผู้สร้างแสงสว่างใหม่ เด็กช่างไฟทำให้โลกฉันสว่างพลังของเธอช่วยทำให้ใจเบิกบานไฟหมอกนั้นมีเวทมนต์และแสง ยังไม่ไฟเขียวเลย เด็กช่างไฟเธอคือแสงประกาย เด็กช่างไฟเธอคือแสงประกาย โลกทุกคนหลับ เธอยังสู้ต่อส่องแสงแสงไฟไม่ใครต้องมองหา เสียงคลื่นมือตอกย้ำในความฝัน เด็กช่างไฟผู้เปล่งประกายราตรีนี้เด็กช่างไฟทำให้โลกฉันสว่างพลังของเธอช่วยทำให้ใจเบิกบานใต้หมอกนั้นมีเวทมนต์และแสง เด็กช่างไฟเธอคือแสงประกาย
เดิมของเธอหลับใจในราตรีนี้ สู่สายไฟความหวังและความเชื่อเธอเดินด้วยใจก็เสียงหัวเราะ ในในใจเธอไม่เคยดับดับลงได้ส่องไฟผู้สร้างแสงสว่างใหม่
ช่างไฟทำให้โลกฉันสว่างพลังของเธอช่วยทำให้ใจเบิกบานใต้หมอกนั้นมีเวทมนต์และแสง
นะครับผม
เด็กช่างไฟเธอคือแสงประกาย
ก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอบคุณท่านวิทยากรทั้งสองท่านนะครับผมที่ได้มาให้ความรู้ถึงที่เลยในวันนี้นะครับ
เด็กช่างไฟเธอคือแสงประกาย
มีทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัตินะครับ แล้วก็ มีการดูแล maintenance แล้วก็การจัดการตัวโรงงาน ได้อย่าง
ใช้กรองฝุ่นละอองได้ดี ใช้ในโรงงาน บางอันใช้ในทางการแพทย์นะครับ แล้วก็วันนี้ความรู้อย่างที่ได้ก็คือกระบวนการผลิตของแมสนะว่าแต่แมสแต่ละตัวเนี่ยเขาผลิตยังไงนะครับ มีขั้นตอนมีวิธีการยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เครื่องจักรที่ใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็ถือว่าเป็นการได้นำความรู้ต่างๆ ที่เราเคยเรียนมานะครับสำหรับปวชเรื่องเกี่ยวกับระบบนิวแมติกนะครับมาใช้นะครับในงานนี้ แล้วก็ยังมีความรู้เกี่ยวด้านแมคคาทรอนิกที่ได้มาด้วยในวันนี้ครับ ก็ขอจบแค่นี้ครับขอบคุณครับ
อาจารย์ที่จัดกิจกรรมดีๆในวันนี้ครับ สิ่งที่ผมได้รับในวันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนในการทำแมสครับ ก็คือ วิทยากรก็ได้เล่าถึงระดับขั้นตอนในการทำแมสเดี่ยวต่างๆ แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับการใช้งาน
นะครับก็คือ การได้ได้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบ การผลิตของแมสครับ แล้วก็แมส มีกี่ประเภทครับ แล้วก็ การผลิตจากแมสครับจาก การเริ่มตั้งแต่ขั้นแรกถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ แล้วก็ สิ่งที่เราไปใช้ก็คือ
ครับกราบขอบพระคุณนะครับที่นำความรู้แล้วก็
พี่สวัสดีพี่ทั้งสองครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการผลิตแมสนะครับ นี้ก็ สามารถ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วก็สามารถมีความรู้ด้านบำรุงรักษา
ได้มาสอน พวกเราทุกคนนะครับ เพราะว่าประสบการณ์ผมทำตัวนี้อะไรที่เป็นเช่นอุลตราโซนิกที่มีราคาสูงนะครับ ผมจะถ้ามีปัญหาผมจะซ่อมให้ฟรีนะครับ เปลี่ยนอะไหล่ให้ฟรีทุกอย่างเลยครับ เป็นเวลาหนึ่งปี แต่ว่าถ้าหลังจากนั้น ต่อให้สองปีเลยอาจารย์อยากได้ฟรี ก็คืออะไหล่ที่เป็นแมสนะครับ ทุกตัวนะครับผม ฟรีให้ทั้งสองปีนะครับอาจารย์จะได้สบายใจ วันนี้เวลาทำงานไปถ้าเกิดเจอปัญหาสามารถ ส่งข้อความวิดีโอไลน์อะไรถามได้ตลอดเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็ ขอขอบคุณทุกคนที่มาอบรมความรู้ในครั้งนี้นะครับ ผมก็เต็มที่นะครับ ไม่มีกั๊กเลย การพูดนี้จะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่แต่การถ้าเป็นภาคปฏิบัตินี่สามารถถามได้ในหน้างานนะครับ บางอย่างก็เจอมาด้วยตัวเอง บางอย่างก็ได้ความรู้มาจากลูกค้าที่ใช้งานมาเขาก็บอกต่อมาอย่างเงี้ยครับ ส่วนมากถ้าเราเน้นปฏิบัติด้วยมันจะได้ความรู้เยอะนะครับ บางทีเราเรียนทฤษฎี